ม่อนปุยหมอกทะเลหมอกโคตรสวยเดินโคตรง่ายกับระยะทางเพียงแค่ 3.5 กิโลเมตร ทริปนี้ออกเดินทางไปด้วยกันครับกับ
เจ้านี่ครับ Insta360 GO Ultra กล้องที่ทุกคนควรมีติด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 ไว้ได้ทุกที่ครับ เพราะว่ากล้องตัวนี้เนี่ยเขาแยกร่างได้แล้วเจ้าตัวน้อยๆตัวนี้เนี่ยมันเป็น magnet ทุกคนตรงไหนเป็นเหล็กแปะได้ทุกที่เลย กล้องตัวนี้เนี่ยสามารถถ่ายวิดีโอได้สูงสุดถึง 4K 60 เฟรมเลยนะเว้ย นี่ดูสิ ตัวแค่นี้เอง ถ่ายกลางคืนหรือในพื้นที่แสงน้อยก็ดียิ่งขึ้นครับ เพราะเขามากับโหมด Pure Video กับเซ็นเซอร์ที่ใหญ่ถึง
1/1.28 นิ้ว
แล้วถ้าใครกังวลว่า เฮ้ย รุ่นหนึ่งเนี่ยมันใส่ memory card ไม่ได้ถ่ายถ่ายอยู่ มันก็พะวงว่าเมมจะเต็มไหม ตัดปัญหาไปได้เลยครับ เพราะว่าเจ้า Insta360 GO Ultra ตัวนี้เนี่ยเขามาพร้อมช่องใส่เมมครับ นี่ใส่เมมได้แบบจุใจเลย วันนี้ใส่มา 256 กิกครับ ก็เป็น memory ของ Insta360 เลย แล้วพอแยกร่างอย่างนี้ ดูสิ เจ๋งว่ะ เนี่ย เป็นมอนิเตอร์ได้แบบสบาย ๆ เลย ติดกล้องไว้ตรงนู้น กดสั่งถ่ายจากตรงนี้ ก็ทำได้
แล้วไอ้เจ้าตัวจิ๋วตัวนี้นะพอแยกร่างออกมาตัวมันสามารถกันน้ำได้ลึกถึง 10 เมตร โดยไม่ต้องใส่ housing เลยฮะทุกคน โอเค ถ้าพร้อมแล้วออกเดินทางกันครับ ไปดูกันที่คลิปใหญ่ในบ้านแดงเลยนะ ลุย